สวัสดีค่ะพี่มินนะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นเกราะที่หัวไหล่นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าเข้าเซตนะคะ กับของฟรีชิ้นเก่าๆนะคะ ที่เขาเนี่ยเคยแจกมาค่ะ มันจะเป็นพวกอัศวินนะคะ มีหมวกนะคะ แล้วก็มีพวกดาบอะไรแบบนี้นะคะ มีผ้าคลุมด้วยนะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการใส่ค่ะ แต่ว่าเรานะคะเป็นตัวเล็กนะคะ มันก็จะลอยๆแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมาะนะคะกับตัวใหญ่ๆนะคะ ตัวเหลี่ยมๆอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยเป็น map นี้เลย มีชื่อว่า Push Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะปะลิงก์มาให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เราเนี่ยตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นปุ่มค่ะ ยู จี ซี นั่นเองนะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีเนี่ยเรานะคะสามารถกดเข้ามาค่ะ จะมี quest ค่ะทั้งหมด สี่ อย่างให้เราทำกันนะ อันแรกเนี่ยเอาชนะ Pushman ค่ะเป็น One Pushman นะคะ ในโลกที่สามเนี่ยให้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรานะคะจะต้องเอาชนะฟาโรห์เนี่ยในโลกที่สี่นะคะให้ได้ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งค่ะ อันต่อมานะคะเป็นการเอาชนะโพไซดอนเนี่ยในโลกที่เจ็ดนะคะให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะเราเนี่ยจะต้องไปเปิดไข่ค่ะให้ได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ฟองนั่นเองนะคะสำหรับวิธีการเปิดไข่นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าให้เปิดนะคะที่โลกแรกตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นไข่นะคะ ใบสีฟ้าตรงนี้เนี่ยมันจะถูกที่สุดค่ะ ทุกคนนะคะสามารถกดกากบาทนะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มของเขาก่อนนะจอยกลุ่มเนี่ยทุกคนนะคะจะสามารถกดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้นะคะ มันจะเป็นการเปิดไข่แบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็กดที่ตัว E แบบนี้ได้เลยนั่นเองนะคะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องไปต่อสู้มานะคะ แล้วก็เอาเป็นค่าพลังค่ะ แล้วก็เป็นค่าวินนะคะ เป็นถ้วยรางวัลตรงนี้ค่ะ จากการเอาชนะตรงนี้นะ แล้วก็เอาไปเปิดไข่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงนี้ค่ะ หากว่าทำสำเร็จนะคะ แล้วเป็น ห้าพัน คนได้เนี่ย ก็สามารถมากดปุ่มเคลมนะคะ เพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะ โดยหากว่าทุกคนนะคะ มีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยเนี่ย มันจะมีการบวกเพิ่มค่ะ เป็น boost เปอร์เซ็นต์นะคะ คนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ มีเพื่อนเข้ามาเยอะนะคะ boost เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้เราเนี่ยมีค่าพลังเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถรับของฟรีได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ยังไงเนี่ยคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ